อ่ากราบสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่อ่าตอมแตมดั้มซิ่งครับ ตอนนี้จะย้ายกลับแล้วดู พี่กำลังจะเอากระบะขึ้นมา อู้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 ลื่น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  อู้พายุเข้าครับเสียดายมากเลย งานเหมาเราไม่ได้ไปทำเลย ทำไม่ได้ทำไม่ได้ ก็เลยต้อง ย้ายกลับบ้านครับ ที่จริงเสร็จงานวิ่งเที่ยวก็จะไปงานเหมาครับแต่มันทำไม่ได้ มันก็เลย ต้องย้ายเข้าบ้านครับ เดี๋ยวจะพาไปเอารถสิบล้อที่เลิงนกทาครับ ดูดูทาง ลื่นมาก ดูครับ ทางเละมาก อู้ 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 โอ้ รถกระบะเราจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
ไปแรงๆเรื่องของเงินพี่
โอเค ถ่ายคลิปเลย
เอาไปรถได้รถละ
บอเครื่องฟรี <laughs> ว่าแต่มึงก็ขี่กันไปเลยเดี๋ยวถ่ายให้
ในการออกจากแมคโครวะมามองนี้มันมุน
มาได้แล้ว
ส่วนเราเอาแมคโครไป
ใช่บอก ห้าสี่ห้าสี่ยางไปเลย ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวโอ้โอ้เหยียบตมขึ้นรถมาแล้ว แอะ เพิ่มหมดเลยครับพี่น้อง และพี่น้องนะ ดูแมคโครแต่งทางเล่นตม นี่จะย้ายกลับบ้านแล้ว ซ่อมรถเมื่อกี้โอ้หนักมากครับ เงินแทบไม่เหลือ ซ่อมรถเมื่อกี้ หนักจริงๆ ปีนี้แหละซ่อมรถหนักมากครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรทั้งหมดน่าจะไปอยู่กับซ่อมรถหมดเลยปีนี้ครับ ว่าหนักจริงครับ โปรเจกต์ซ่อมยังเหลืออีกเยอะเลยครับ <laughs> ตอนนี้ ไม่ซ่อมก็ทำงานไม่ได้ครับ ก็เลยต้องจำใจครับ ประหยัดไม่ค่อยใช้ครับ ซ่อมรถไปก่อน แต่แมคโครเราน่าจะหมดปัญหาได้แหละ ยกเว้นแต่ บุ้งกีรวม บุ้งกีรวม มาดินเขาที่เขาก็ต้อง วิ่งทางเขาเลยแล้วก็ต้องแต่งทางให้เขาด้วยครับ ไม่รู้ว่าแต่งทางหรือวางสนุกรถ อ่ารถไถนะครับ รถไถไม่ติดล็อกตอนนี้ แต่ว่า ไอ้แท็กน่าจะติด <laughs> อีแท็กน่าจะไม่เหลือครับ แต่ว่ารถไถไม่ติดหรอก น่าจะวางสนุกรถ แท็กมากกว่า ดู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  เดินสนุกเลยครับ เดินกับตมนี่ โอเค ไปครับ โอ้ ไปครับ โอ้ แอร์แบบเย็น โอ้ ฟรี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 รถฟรี อู้อันตรายนะเนี่ย ฟรีใส่ต้นไม้นี่ โอ้ฟรีฟรี เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวเปิดกระจกถ่ายให้ดู โอ้ฟรี ฟรีแลนซ์เลย อ่าหมดแล้ว ไม่รู้ว่าเห็นไหม ฟรีครับพี่น้อง ขี่ขึ้นเทรลเลอร์เลยไหมเรา ขี่ขึ้นเทรลเลอร์เลยดีไหม ครับเอาเป็นว่าครับ หอมปากหอมคอ ย้ายรถครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ